สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าช่อง JI นะครับผม
Battle is life.
ซึ่งวันนี้ผมอยากเล่นแอดอะทุกคน
I'm through with
อยากเล่นแอดอะ ไม่รู้ว่า จะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่า แต่จริงๆก็อยากเล่นบีดเหมือนกันนะ แบบกลัวมีคนแย่งมากเลยบีดแอดเนี่ยคนเล่นเยอะ แอดจ๋ามาหาหน่อยสิ ผมอยากลองแอดอะไรนะแอด Demon Hunt ผมอยากรู้มันจะเป็นยังไง โอ้ยฮายาเตะ
I am the Ghost Walker.
ฮายาเตะ2 ดาว
Listen.
คิวเรน
As swift as the wind, as gentle as the forest.
โถได้ไอเทมใบมา ตีไป สวย นาคอสวะ ฮายาเตะนาคอสแม็ก
Only you can prevent glade fires.
ขายก่อน ผมจะขายทำไมวะทุกคนผมจะเล่นแอด งงจริงๆ โอ้ยมีคนเล่นบีดเยอะว่ะเหมือนแอดจะไม่มีคนเล่นนะทุกคน เหมือนแอดจะไม่มีคนเล่น นี่แน่ อาดูอิน เราขึ้น3 ดาวไหม
The thrill of battle. It's all I have left.
เผื่อแอดเป็นคนเล่นเยอะเราจะได้โยกได้นะ ถ้าเจอแอดบีดนี่คือแบบ ถ้าแอดเป็นคนเล่นเยอะบีดคนเล่นเยอะนี่ มีอยู่เผ่าเดียวที่เราจะสู้ได้นะทุกคน หรือไม่ก็ Element Foreign น่าสู้ได้ ต้นเกมเรามาดีป่ะ เดี๋ยวมาลุ้นไอเทมกันนะว่าเราจะได้อะไรนะครับ
Battle is life.
กลัวแอดอย่างเดียวเลย
You have no idea.
ตีไป จะได้ไอเทมอะไรมาลุ้นกัน โอ้โห ตีขี้อย่างเดียวเลย ปับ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 นี่แน่ โอ้โห ได้ดาบสายฟ้า อาดูอินมาอีกแล้ว
Every good man needs a good gun.
แวน
Battle
คือทุกคน
is life.
เวลาผมเล่นอะไม่ต้องสนใจอะไรผมมากนะ ผมก็เล่นมั่วๆผมไปอะ
Do you know true fear?
สไตล์การเล่นแต่ละคนไม่เหมือนกันไง เจอแอดว่ะ ไหววะเนี่ย โอ้โห ไม่น่าไหวอะโห มีเผาเลือดด้วย ได้ดาบคีมาละคีเล็กคีเล็ก คีเล็ก
The light shall repel.
The thrill of battle.
วิอาดูอิน จะเวล 3ละ
It's all I have left.
เอาแกร็กมาก่อน
Eat or get
เติมฟอร์เรนนั่นรู้สึกแอดจะไม่มาให้เราเลยทุกคน
My belief is my shield.
อะไรของแอดเนี่ย แห้งเลยอะที่หนึ่งเอาเรื่องวะ บีด
The thrill of battle.
โอ้โห3ดาวเรียบร้อย
I'm through with games.
ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมก็ซื้อตัวมั่วไปแล้วกันนะ แอดไม่มา ผมก็ยังงงอยู่ว่าผมจะไปเล่นสายไหนดี กลัวเป็นแต่อีกสายก็ไม่ออกอีกเอาใบห้าดูอินแล้วนะโอ้โห เจอบีดบีสแมน ปุ่มทุบทุบโอ้ย แรงจังวะ โอ้โห ก็นึกว่าจะรอด แต่ก็ไม่รอดอะ
Can you handle this?
เอาให้วีล่าแล้วนะ ปาบปาบเรียบร้อย ขอคืนบ้างนะครับ เราโดนกระทำมาเยอะเกิน โอ้ย จะเล่นอะไรดีวะเนี่ย
Let me do this. You'll just mess it up.
บีดก็มา ล่อตาล่อใจ มารู้ในเทม ผมอยากได้สมุดเขียว เรายังไม่มีสมุดเผาด้วย ได้มาละ โอเค ใส่ไป ใส่ไป
The light.
Let me.
The universe unfolds around me. I will see my destiny.
As swift as the wind.
I will see my destiny to the end.
As swift as the wind. As gentle as the forest.
อุ้ยเจอแอดว่ะ ผมว่าเราแตกแน่เลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน เอาอะไรเดี๋ยวสร้อย เดี๋ยวเอาไว้ให้ลิกเตอร์ เผื่อลิกเตอร์ออกครับ
Battle is life.
แก๊ก ตัวอะไรลงดี เทลอ่ะไม่เอาเดี๋ยว ไฮยาเตะ damage ยังเยอะกว่า ค่อยเอา เฮ้ยเอาสร้อยให้วิล่าเฮ้ยทำไมไม่ไปเปลี่ยนให้วะ โธ่ เฮ้ยเขาก็มีห่อเลือดเหมือนกันวะ เอาเดเอาเดมาเดครับก็มาเดครับนี่แน่มาเดมาเดมาเดฮะ เรียบร้อย
Relax. I'm not going to hurt you.
เฮ้ย เพต้า
I want this to be
ว่าต้องขายไฮยาเตะทิ้งไป แล้วขายไอ้นี่ด้วยแกร็กด้วย โอเค สลับกัน ประมาณนี้ สร้อยให้เพต้าดีกว่านี่เลย มาดูกันว่าจะไปรอดหรือเปล่านะครับ อ้อโหโดนซาตันอีก เจออันดับ4อีกแล้ว
Every good man needs a good gun.
เจออันดับหนึ่ง ผมว่า GM เขาแม่งไม่ให้เราเล่นแอดแล้ววะ จะไป GM ใจร้ายกับผมแบบเนี้ย ตอนแรกไม่เห็นมีใครเล่นแอดเลย แต่เราฟอร์เอ้ยมีคนจะเล่นฟอร์เรนด้วยเหรอ ไม่น่าจะเล่นฟอร์เรนมั้ง เรายึดติแบบนี้เราก็ยึดติครับโยกเลย ได้ทุกตัว เปลี่ยนมาเป็นฟอร์เรน อ้าวแตก JAV ฮ่าฮ่า
Did you know that there are 444 ways to skin a man?
ตัวก็ยังไม่ออก ผมว่าต่อไปเราจะเล่นอะไรเราอย่าคิดไว้นะพอคิดไว้ปุ๊บ GM แม่ง GM รู้ว่าเราจะเล่น ก็เลยไม่ออกให้เรา เราอยากเล่นอะไร GM ก็ไม่ให้เราเล่นเลย คิวเลนเนาะ เฮ้ยเฮนรี่ว่ะ ขายเทลไปอีก
Master the art of the shadows.
คาฟินี่
I've been waiting for this.
ผมว่าจริงๆเราควรเก็บเทลไว้นะแล้วขาย คิวเลนไป ไม่รู้จะจัดยังไงจัดมั่วไปก่อนละ
Ready.
It's Van Helsing time!
สลับไป สู้ได้ไหมนะโอ้โหเจอแอดอีกแล้ว แตกแน่นอนดูจากทรง <laughs> อาหายสุดยอด ลดอย่างเยอะ ผมแม่งติดเล่นว่ะทุกคน <laughs> เล่นจนแพ้ สมุดเขียวไม่ใช่ครับ เอาทอยแล้วกันเดอะทอยเดอะทอย น่าจันติเลยมั้ง
You have no idea.
คิวเลนไป
Did you
มารอด อุ้ยนาคอสเวล2
that there are 444?
I've been waiting for this. Let me show you what I can do.
ให้คาเฟเน่สิ มันต้องมีสมุดเขียวอ่ะผมว่ามันจะอันติไวๆอ้าวโหย เฮ้ยเมสซี่สู้ได้ว่ะ ได้ปะวะ เฮ้ย ไม่นะ ไม่ โอ้โห นิดเดียวเอง อันดับหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน ไอริ ไอริ ขายไป
Master the art of the shadows.
หมันไส้เดี๋ยวก็ไม่เล่นแอดแม่งละ ไม่มาสัก ที
Do you feel a draft?
ขายไป
Life, such a precious, delicate little thing.
ยังเก็บอาการได้อยู่ครับ เรายังรั้นยังรั้นที่จะเล่นแอด
Ninjas always find a way.
Death by a thousand. You have no idea.
It's Van Helsing time.
Can you handle?
You have no idea.
Let me show you what I can do.
จริงผมเอาคาเฟนี่สลับไปอีกฝั่งนะ แต่สลับไปมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะ โดนมาหลอดกระโดดก็ตายละ Oh no โอ้โห เหลือ25แล้วทุกคน จัดใหม่ จัดใหม่ เอาคาเฟนี่มาอยู่มุมนี้ดีกว่า เฮ้ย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  นี่แน่ ไหวเปล่า ไหวอะเปล่าเนี่ย ไหวอะไหวอะเปล่าเนี่ย โอ้โห จะสู้ได้อยู่แล้วนิดเดียว ไหนมีสมุดเขียวนะ เดี๋ยวก่อน จะยิงให้ยับเลย จะยิงให้ยับเลยครับ หรือเราจะควรตัดใจจากแอดดีทุกคน รอบที่20แล้ว แอดแม่งไม่มาแล้ว แต่ผมยังเชื่อเสมอ GM จะไม่ให้ผมเล่นจริงๆหรอ ผมอยากเล่นแอดนะเนี่ย เอาเขียวมา ลิกเตอร์ต้องมาแล้วแต่จังหวะเนี้ย จริงๆ ของมาขนาดเนี้ย ผมว่าลิกเตอร์ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โหเพต้า2ดาวละ อัพก่อน อัพแม่งเลยขึ้น9เลย ไม่ไหวละ เฮ้ยดิกเตอร์มา
This will not go unpunished.
ดิกเตอร์ ปั๊บ
No sense in running from me.
เอาเคียวให้ดิกเตอร์ด้วย ใบให้เพต้าใส่ทันไหมโอ้โหทัน ดิกเตอร์ลุย มาดิมาดิมา รู้จักดิกเตอร์ปะล่ะ อันตีอีกรอบนึง ก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิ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 อันดับหนึ่งเหรอ ขอคืนบ้างนะครับ อย่าให้มีสมุดเขียวนะบอกเลย ตอนแรกเราก็อ่อนให้ฮะตอนนี้เราเริ่มเอาจริงละ
This will not go unpunished.
สมุดเขียวมา โอ้โหสุดยอด ผมเอาลิกเตอร์ไว้ข้างหลังก่อนนะ เพราะเดี๋ยวเวลามันเจอแอดอะ ลิกเตอร์ไม่ได้ ulti ได้ โอ้โหอูเลอร์ เอา โอเค
Only sharp blades finish the job.
คือ ตอนนี้เรามี4 Foreign 4 4 Foreign 3 Demon Hunt ดูจากทรงและ GM ไม่น่าให้เราเล่นแอดแล้วจริงๆ ผมบอกไว้เลยผมโกรธผมงอน เฮ้ย ทำไมตายไวยังวะ โหคาเฟนี่แบบแป๊บเดียวแตกอะ ขายทิ้งแม่งเลยแอดเนี่ยไม่เล่นละงอน
Relax. I'm not going to hurt you.
อยาก เล่นก็ไม่ได้เล่น
Much.
มีตัวไหนจนเกินไปเนี่ย เดี๋ยวหาเทลด้วย โอ้โห2ดาวแบบนี้แหละ เจ๋ง โหยังมีแอดอยู่ ไม่รู้ว่าเราจะแตกแล้วเนี่ย <laughs> เขามีช้างด้วย โอ้โหดีนะสลับมาพอดี บัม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  อ้าวโดนเผาดีโดนเผาดีโดนเผาสิครับโหรถอย่างเยอะ เราฟอร์เล่นอยู่คนเดียว ตอนแรกอาจจะเล่นแอดอยู่คนเดียวเห็นไม่มีคนเล่นแอด สุดท้ายมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมด
Life, life, such a precious, delicate little thing.
แล้วเราเหลือ20ครับ มาดูกันว่าเราจะ ขึ้นไปอยู่ได้อันดับที่เท่าไหร่นะครับ โอ้โห แอดอีกแล้ว ฉันขอโทษได้ไหม อ๋อเหลือ9ได้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้คนอื่นจัดการวิลเลียม คุณวิลเลียมเอ้ย เทลว่ะ
The universe unfolds around me.
เทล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  บัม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  โอ้โห สมุด ดูว่าเอาสร้อยมานานหรือทอยดีวะ เออเนี่ยแหละ เราไม่มีตัว3ดาวเลยอ่ะมีอาดูอินตัวเดียว ดาบขี้เหรอ ผมว่าให้ นาคอสดีกว่าไหมอะ ป่ะ นาคอสลุย นาคอสจะได้ถึก โห สวย สวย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 แตกไปซะ บุ่มบุ่ม อ้าววิลเลียมแตกแล้วสบายแล้วทีนี้ วิลเลียมไปหวั่นแล้วทุกคน สมุดเผาไว้เผาให้หมด ใครไม่มีเผาคุณต้องมีเผา
This will not go unpunished.
คุณจะต้องมีเผาก็ตอนนี้นะครับ เจอไหมโอ้โหเจอแอส สู้ให้ได้ เพต้าเราไม่ได้นี่เลย เอาเดอาร์ดูอิทจัดไปอาร์ดูอิททุบนั่นแหละสุดยอด แตกไปดิแอดก็แอดเถอะ ผมอ่ะเอาจริงแล้ว ตอนนี้ใครก็ได้ครับบอกเลย ผมจะเล่นแอดก็มาแย่งผม อยากได้เทล2ดาว ตึงเอ้ยมาจนได้ครับ
I will see my destiny to the end.
มา แล้วเทลเรามาแล้ว จัดไงวะ ใส่ของก่อน ผมว่าตีไว้ให้เทลเดี๋ยวนะ เอาคีย์ให้นาคอร์ด เนี่ยแหละสุดยอด แต่เจอใครเนี่ย เจออันดับหนึ่งปะ เจออันดับหนึ่งจริงด้วย ขอแก้แค้นหน่อยครับไม่รู้ว่าเราจะสู้ได้เปล่า <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ โดนใบพอดี มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ ฮะ ต้นเกมทำอะไรกับผมไว้
Life, such a precious, delicate little thing.
เพต้าขาด 2ตัวเอง น่าเจอ PlayStation 4 เนี่ย เดี๋ยวผมสลับแบบนี้ อันดับหนึ่งน่าจะไปเจอร่างปลอมของใครสักคน ไปเจอสำรองของ PlayStation 4 โอ้ย อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด เฮ้ยแต่ลิกเตอร์ถึกอยู่นะ อาร์ดวินก็ถึก เหลือ1คนละเหลือ1-1แล้วทุกคน เอ้า PlayStation แพ้เหรอ โอ้โห ไอเทมจะเป็นไอเทมอะไร สมุดเขียวก็ได้เอามาให้เทล ดู buff เราต้อง6เผ่า ไอเทมชิ้นสุดท้ายจะเป็นอะไร โอ้โห ตายอย่างไวทุกคน อันแน่สมุดเขียวมาจนได้ครับ ให้เทลนะ ว่าเอาสายฟ้าไปให้
The underworld's wrath cannot be.
นาคอสดีกว่านะ
The universe unfolds around me.
เกาะกันเวทเหรอ ให้อาดูอิน น่าจะโอเคแล้วแหละ วิ3ดาวด้วยฟินิก เดี๋ยวผมจะเอา คาเฟนี่ไว้แทน อูเลอร์ แล้วก็เอา เพต้ามาอยู่ตรงข้ามคาเฟนี่ น่าจะชนะเลย เพราะคาเฟนี่มีใบ เพต้ามี skill เผา สุดยอด โฮเชะ คาดไม่ผิด โอ้โห สุดๆ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าต้นเกมทำอะไรกับผมไว้เป็นไงฮะ GM นี่นะ ไม่ให้ผมเล่นแอด <laughs> ก็หนีจากแอดมาแบบไม่รู้จะเล่นเผ่าไหนด้วยตอนแรก คืองงโลกไปหน่อย <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย